กรณีที่แต่งงานบายศรีสู่ขวัญเสียสีเมื่อนี้แม่นเมื่อสันวันเดียหมดแต่โศกตกอันเนี้ย ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าใส่ดีกว่าใส่บุกเบื้องซ้ายให้ขวัญอยู่ผูกเบื้องขวาให้ผวนมา มาเยอะ
เออ
คน
มาแล้ว
เอ่ยครับผม การแต่งงานตามประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยมีกำหนอกกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมาเป็นประธานในพิธีเป็นการแต่งงานที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่คะเพิ่นถามเขามาเลยแตงกวา
ค่ะ บ่
เป็นหยังคือว่าบ่ครับ
ก็บ่ได้จดทะเบียนสมรสเดะ
อ๋อ การแต่งงานที่ชอบด้วยกฎหมายต้อง
จดทะเบียนสมรสนะคะ
จดทะเบียนสมรสต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นายทะเบียนหรือจดที่ว่าการอำเภอแน่จดที่แขวงเขตแน่ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับ